ไม่เห็นนะครับ ยังไม่ฟัง
ใส่รองเท้าค่ะน้องบัวใส่รองเท้าค่ะ
อันนี้เห็นหนังสาว
น้องบัวใส่เองได้ไหมคะ
ไม่ใช่
ใส่ได้ไหมลูก
ไม่ใช่
ไม่ใส่ใส่เองได้น้องบัวทำได้เลยลองลองใส่ให้มิดูก่อน เอาเร็ว
ไม่ใช่หรอ ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ใส่ข้างนี้เราลองใส่ข้างขวาก่อน ได้ไหม
ไม่ได้
ใส่ไม่ได้อ่ะลองเอาสวมสวมสวม นี่อ่ะ โอเคติดติดติด แปะแปะ
อะไรคะ อะไรลูก
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้ม thank you เอออะไรครับ Spoon. ช่วยป๊าเข็นมา Very good. อันนี้มันหนึ่งแถมหนึ่งเลยใช่ไหม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
มามิก็ด้วย
ได้ด้วย
มามิก็ด้วย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค่ะ
เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจนะขาเอ้ยทันตานะขาโลมาเกสา วะโมอหัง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 อิติบูชาจะมหาราชาสัพพสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดีวันชัยมาสีสวัสดีโลภะ โอเค very good.